ไม่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไรได้อยู่แปลว่าไม่ได้ มีอะไรน่าเที่ยวเนี่ยพะเยา
แคว้นพะเยา
ขวาน
เออหวาน
หมาแบบพี่ลุงมาฝัน
อุ้ย
ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมห้องพักตอนโทรมานะครับบอกเขาว่าขอ3เตียงนะครับเพราะมา3คนนะครับเข้าห้องมานะครับเราไม่เห็นนะครับเราเจอแค่เตียงเดียว
ไหว้แล้วไหว้
เราเจอเตียงเดียวครับจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับเขาบอกว่ามันมีประตูอีกประตูหนึ่งนะครับซึ่งเปิดไปเนี่ยจะเจออีก2เตียงนะครับเราไม่เห็นครับนี่มันอยู่ข้างนี้ครับนี่ครับมันมีประตูนี้อยู่นะอันนี้จะเป็นห้องน้ำอันนี้ที่นอนพี่โต้ครับเนี่ยเขาบอกมันจะ มีประตูอยู่นะอะไรเงี้ยไปอีกประตูนึงมี2เตียงเราไม่เห็นนะเราก็เลยลงไปถามพนักงานครับหน้าแตกเลยตอนนี้ก็เริ่มแปลงเครื่องDX11 นะครับก็ผ่านไปประมาณ 40% แล้วครับ
อยู่แล้วเหรอเนี่ย
ใช่ครับ 40% แล้ว
ดูมันเยอะจังวะ
โอ้ยเหลืออีกต้อง 60% นะ40
5% 5%เท่านั้น
อะไรนะ 5%
5%
โอ้ทำตั้งเราทำตั้งแต่เช้าแล้วนะ
5%
เริ่มทำพวกไอ้ฮาร์ดแวร์ก่อนนะครับก็คือพวกภายนอกนะครับไม่จะเป็นแท้งสายพานนะครับแล้วก็สายแพรสายน้ำหมึกต่างๆนะครับท่อสายนะครับก็โดยช่างโซ่ผู้นำชาร์จนะครับเลือดไปแล้วนะฮะตอนนี้
พี่โน่
อันนี้ก็พี่เอนะครับด้านซอฟต์แวร์ของบริษัท FIXink
ทุกด้านหรือเปล่าอาร์ต
จำกัดมหาชนทั่วไทยฮะ
ใช่พี่โซ่ผู้เป็นทุกอย่างเปล่า
อ๋อใช่เลย
เป็นทุกใช่เป็นทุกอย่างให้บริษัทเลยอะ
ใช่ใช่จริงจริงครับเป็นภาระทุกอย่าง
เหลือเป็นอย่างเดียวเหลือเป็นเจ้าของ
อ๋อโอเคโอเคอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับที่จังหวัดพะเยานะฮะ อันนี้ไม่ใช่ควันไฟไหม้นะฮะอันนี้หมอกนะครับมองไม่เห็นถนนไปแล้ว
Here we go.
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Fix Ink Channel เช่นเคยนะครับวันนี้มีภารกิจไปที่จังหวัดพะเยาไม่ได้ไปส่งเครื่องนะครับลูกค้าต้องการนะครับแปลงเครื่องจาก DX5 นะครับเป็น DX11 นะครับก็เราก็เตรียมอุปกรณ์นะครับอย่างนะครับรวมบอร์ดหัวพิมพ์นะครับก็ไปกับทีมงานตะลอนเที่ยว3เกอนะครับก็เดี๋ยวจะออกเดินทางกันตอนนี้ก็ประมาณ7โมงนะครับ7โมงเช้านะครับ กับ Fix Ink ตะลอนเที่ยวนะครับก็เดี๋ยว ออกเดินทางกันนะครับผม ตอนนี้ก็ออกเดินทางมาได้ประมาณชั่วโมงเศษนะครับก็แวะทานข้าวที่เชตกิวนะครับ
ว่าแปดเซียน
ปั๊ม แห่งหนึ่ง
เอ้ยไม่ใช่ เราเรียกอะไรนะ
<laughs> โปรยแปดเซียน
พายุหะเออใช่หนทางอีกยาวไกลนะครับ
ภารกิจเรามีอะไรบ้าง
ก็วันนี้เป็นภารกิจใหม่นะครับรับภารกิจใหม่มาเพื่ออัพเวลนะครับ กับคำถามนะครับอย่าเครียดนะครับในถ้าเป็นตลอนเที่ยวเราก็ไม่เอาวิชาการนะครับต่อมาแปลงเป็นเครื่อง DX5 นะครับหน้า1.80 เมตรแปลงเป็นหัวที่ถูกลงนะครับก็ลูกค้าสามารถเลือกหัวเป็น DX8 หรือ DX11 ได้นะครับถ้า DX8 หัวจะถูกหน่อยหัว
อืม
2-3 พันเองเต็มที่ไม่เกิน 5,000 แต่ถ้าหัว DX11 ตอนนี้ก็คือถ้าเป็นหัวแท้ก็ประมาณ 8-9 พัน
และความทนพอๆกันไหม
ความทนวัดยากอยู่ที่การใช้งานเป็นหลักนะครับตัวแปรแต่ว่าความทนยังไงก็สู้
ใช่
DX5 ไม่ได้เพราะ DX5 เป็นหัวเฉพาะเครื่องใหญ่
อันดี แต่ ราคาก็
ราคาโหดราคา4-4-3-4 หมื่นนะ50,000แล้วแต่นะครับล็อก1ล็อก2อะไรพวกนี้นะครับก็ลูกค้าต้องการประหยัดตัวอาอะไรลงถ้าเป็น Eco หมึกซับนะครับก็ใช้ DX11 ได้ดีนะครับมันจะเป็น UV ก็จะเสียง่ายกว่าตัว Eco กับหมึกซับนะครับถ้าเป็น DX11
นอกจากเราจำหน่ายเครื่องและหมึกนะครับแล้วก็วัสดุเครื่องพิมพ์เราก็รับแปลง
ครับแล้วรับแป้งด้วยครับคราวที่แล้วเราก็ไป
ได้ครับแต่
ทำที่ชนมานะครับไปเปลี่ยนระบบหมึกนะครับลูกค้าใช้ UV ปรากฏว่าไอ้หมึก UV เนี่ยบางทีมันคอสสูงดูแลยากกว่านะครับก็ไปเปลี่ยนเป็น Eco Solvent นะครับบางครั้งเราตัดสินใจครั้งแรกนะครับเลือกชนิดหมึกผิดก็คือชนิดหมึกไม่ตรงกับงานนะครับ
ก็ประหยัดขึ้น อืม
มันก็จะทำให้การใช้งานเรายากขึ้นแล้วก็บางครั้งคอสอาจจะสูงขึ้น
อืม
ต้องมาดูแลในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับแต่เราจะเลือก UV เมื่อใดเมื่อเราต้องการความหลากหลายเราควรจะเลือก UV แต่ถ้าเราวันวันหนึ่งเราปริ้นแค่สติกเกอร์นะครับ PP ไวนิลอะไรพวกนี้ไม่ต้องการความหลากหลาย Eco ก็เหมาะเพราะว่าหมึก Eco เครื่องใหญ่ถูกมากนะมีตั้งแต่ลิตรละ
อืม
300-400 นะครับขึ้นอยู่กับว่าผสมสารเคมีแบบไหนนะครับปกติแล้วหมึกก็จะเป็นเกรดนะครับกันแสง1ปี2ปี3ปีนะครับ5ปีหรือถ้ายังเขาเรียกอะไร6เดือน6เดือนนี่ก็ถูกๆเลยนอกจากการกันแสงก็จะเป็นของคุณภาพของหมึกด้วยนะครับว่าอุดตันง่ายไหมอะไรประมาณนี้
เรามีทุกรูปแบบใช่ไหม
มีทุกรูปแบบก็คือ
ลูก อยู่ที่ความต้องการของลูกค้า
ถ้าลูกค้านี้แบบต้องการต้นทุนเราก็จะเป็นถูกๆนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการคุณภาพนะไม่ต้องล้างหัวบ่อยๆไม่ต้องบล็อกตัวน้ำยาอะไรเงี้ยมันก็จะมีหมึกที่ผสมมาแล้วเคมีดีกว่าฟุ้งยากกว่านะประมาณนั้น
มีแบบว่าไม่ต้องล้างเลยไหม
ไม่ต้องล้างเลยก็คือไม่ต้องใช้นะครับ
โอเคครับ
ยังไงก็ต้องล้างนะเป็นหมึกน้ำหมึก inkjet ไม่ว่าจะชนิดไหนนะครับยังไงก็อาจจะต้องล้างหัวก่อนพิมพ์นะครับเพื่อขจัดคราบที่หัวนะครับทำความสะอาดระบบนิดนึงนะครับ
แต่มันได้ความประหยัดใช่ไหม inkjet
inkjet ประหยัดไหมก็ประหยัดนะถ้าเป็น eco หมึกถูกมากถูกจนน่าใจหายนะครับยิ่งจะเป็นหัวพวกอะไรพวกโคนิก้าอะไรพวกนั้นหมึกลิตรแกลลอนหนึ่งเท่าไหร่400อ่ะ
โอ้โห
ใช่ป่ะโซ่
ใช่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 
ใช้ไปก่อน
ได้ไปก่อนนะ
มีอะไรน่าเที่ยวเนี่ยพะเยา
แคว้นพะเยา
หืม
ขวาน
แคว้น
หมาแบบพี่ลุงเมื่อวาน
อุ้ย ก็นะครับไม่ได้พบกันนานนะครับกับตะลอนเที่ยวนะครับ
ช่วงนี้ก็เริ่มปลดล็อกแหละ
เริ่มปลดล็อกแล้วนะครับก็เที่ยวทั่วไทยนะครับ
อืม
ใช้คอเกตไม่ใช่ ก็นะครับสินค้าของเราก็เลือกได้นะครับแบบมีประกันและไม่มีประกันนะครับ
อยู่ที่งบลูกค้าใช่ไหมความต้องการ
มันเขาเรียกอะไรอะถ้าเราคิดว่าซื้อไปแล้วจะใช้หมึกที่ถูกที่สุด
อืม
ก็ซื้อแบบไม่มีประกันนะครับ win-win ทั้งคนขายและคนซื้อเราก็
อืม
ลดเครื่องลงมาถูกใช่ไหม
ใช่
เพื่อจะไม่ต้องดูแลไงแต่เราดูแลให้ปรึกษาให้ซ่อมไม่ฟรีถ้าไม่เปลี่ยนอะไรนะครับยกมาที่ร้าน
อืม และ และลูกค้าต้องระวังอะไรไหมซื้อแบบไม่มีประกัน
ก็ต้องระวังอยู่แล้วไม่มีประกัน ลูกค้าจะระวังมากกว่ามีประกันอยู่แล้วเพราะว่าจะเสียเงินซื้ออะไรเองไงส่วนมากจะเสียยากกว่ามีประกันแต่ว่าทุกอย่างเหมือนกันนะทีนี้ตัวแปรก็อยู่ที่ว่าเราไปซื้อหมึกอันไหนมาใส่แค่นั้นเองครับ
อืม หัวใจหลักเลย
หัวใจหลักคือหมึก
และช่วงนี้ก็ส่วนมากจะเป็นที่หมึกลูกค้าเอามาจากไหนก็ไม่รู้
ก็ เราต้องคำนวณว่าสมมติไอ้หมึกยี่ห้อ A ราคา 1,000 บาทนะครับหมึกยี่ห้อ B 2,000 บาทส่วนต่างของหมึก2ยี่ห้อนี้ต่อ1ลิตรนะครับต่างกัน 1,000 บาทหัวพิมพ์มันประมาณ 5,500 นะครับ 5,500 บวกลบนิดหน่อยแล้วแต่ศูนย์เพราะศูนย์เริ่มขึ้นมานะครับเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆตัวหัวพิมพ์นะครับคราวนี้ก็มาดูว่า สมมุติเราประหยัดไป 1,000 บาทเราต้องประหยัดใช้5ลิตรต่อเสีย1ครั้ง เราจะคุ้มถ้าเราซื้อหมึกถูกนะครับใช่ป่ะ
<laughs> ใช่
อาร์ตซื้อหมึกมา5ลิตรอาร์ตประหยัดไป 5,000 ยังไม่พอค่าหัวอาร์ตต้องซื้อประมาณ6ลิตรถ้าใช้6ลิตรหัวอาร์ตเสียอะไรอาร์ตเสียคุ้มครับซื้อไม่มีประกันคุ้ม
แต่กลัวจะเจอตันตั้งแต่หัวตั้งแต่ลิตรแรกกันเลย
มัน บางคนเขาก็พอจะเรียกซ่อมเป็นมันปัจจัยมันอยู่อย่างเงี้ยบางคนคิดว่าประหยัดน้ำหมึกไปแล้วคือการประหยัดของต้นทุนในการใช้งานแต่ความจริงแล้วคอลูกค้าก็คือตัวอะไหล่ไงครับตัวอะไหล่คราวนี้
อืม
ถ้าซื้อแบบมีประกันเราใช้หมึกเกรดที่มันสูงหน่อยเพราะเราเองก็ต้องมั่นใจว่าไม่ทำให้หัวเราตันอ่ะไม่งั้นเราหัวเราตันเราก็อยู่ไม่ได้นะครับ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นหมึกมันก็จะแพงกว่าเป็นเรื่องปกติของเกรดที่มันขายกันอยู่นะครับหมึกลิตรละไม่ถึงพันนะเป็นพวก
อืม
DFT อะไรพวกนี้แล้วก็มีแต่ว่ามันมีปัญหาบางทีเราก็ปวดหัวนะครับในการดูแลลูกค้าแล้วก็อะไรมันเสียก็เคลมไม่ไหวนะครับ
ใช่ เพราะเราไม่ได้ขาย
ก็ต้องเลือกหน่อยใช่
เพราะเราไม่ได้ขายทิ้งใช่ไหมขายเพื่อต้องดูแลลูกค้าด้วย
ครับ ใช่แต่ว่าถ้าจะซื้อแบบใช้หมึกอื่นนะครับก็ win-win ด้วยกันเลยนะครับก็คือซื้อแบบไม่มีประกันดีกว่านะครับดีกว่าซื้อแบบมีประกันแล้วใช้หมึกอื่นให้เราเคลมนะครับบอกตรงว่าเราอยู่ไม่ไหวเพราะว่าเครื่องมันก็บวกไม่เยอะแล้วก็ถ้าไม่ได้ซื้อหมึกเราก็จะรับว่ายังไงก็ขาดทุนนะครับ
ใช่
แต่เราประกันให้จริงนะครับภายในเงื่อนไข 4-5 ข้อซึ่งก็เป็นปกติของในการใช้อยู่แล้ว Epson เราซื้อเครื่องมาเราไม่ใช้หมึกเขาเขาก็ไม่ได้ประกันให้เรา
อืม
นะครับเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ผมบอกต้องคิดต้นทุนอยู่ที่ว่า5ลิตรนี่เยอะนะ
ใช่
5ลิตรนี่ใช้เยอะ เพราะฉะนั้นถ้ามันส่วนต่างประมาณลิตรละ1,000 กว่าบาทเนี่ยมันก็ต้อง 4-5 ลิตรขั้นต่ำค้าถึงจะได้ประหยัดต้นทุนไปจริงๆนะครับต่อการหัวเสีย1ครั้งเราเปิดหมดเราบอกหมดนะก็เป็นครับเรียกเล่าสู่กันฟังนะครับ ในมุมมองนะครับ วันหยุดเราก็ตอบนะครับก็คือมีลูกค้า support ให้นะครับ มีไม่ใช่ลูกค้ามีพนักงาน support แอดมินนะครับคอยดูแลที่อะไรแอดของเรา
พลังงาน support
ถ้าไม่หลับไม่เบลอร์ก็ตอบไวมากครับอันนี้คำถามนะครับ ก็นะครับนั่งมุ่งหน้าสู่แคว้น เอ้ย
ขวาน
กวานนะครับกวานพะเยานะครับ
ขวานหรือแขวนพี่โซ่
หวาน
กวานเนี่ยเป็นคล้ายๆบึงอ่ะก็น่าจะขึ้นเขาไป4 ลูกนะ
อื้อหือ สุดยอด
ถนนเลนเดียวลูกรัง เราไปหมดนะครับไปหมดถ้ารถไปได้นะ ถ้าเดินเท้าจะไม่ไหว
รอบนี้มาแปลงเครื่อง
มาแปลงเครื่องครับเป็นเขาเรียกไม่ได้ถ่ายหลายรอบแล้วเราไปหลายรอบแล้วคราวนี้ไม่ได้ถ่ายก็ มาเปลี่ยนมุมมองนะครับแต่ถ้าอย่างที่บอกไว้ถ้า open เปิดเอาไปไหนแล้วมันมีที่เที่ยวเราก็จะไปถ่ายมาให้ดูนะเป็น
มีแลนด์มาร์กมีอะไร
ตลอนทัวร์ในเขาเรียกในจังหวัดนั้นๆนะครับเพราะเราประเทศไทยนี่เราไปมาเยอะมากครับประมาณเกิน 30-40 จังหวัดนะพูดถึงนะ
ใช่
น่าจะวิ่งเกินรอบโลกแล้วล่ะ
ส่ง
ครับเดี๋ยวก็เจออะไรดีเดี๋ยวแวะถ่ายมาให้ดูนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับอีกประมาณ6ชั่วโมง35นาทีนะครับ
ตั้งนานแล้วมาได้2 ชั่วโมงนี้ไหมเนี่ย
<laughs> ออกตั้งแต่7โมงเช้า
ทำไมเหมือนมันยาวนานนะ
มีใครบุกเบิก
ตอนนี้เมืองแพร่น่าอยู่นะครับผมก็เมื่อกี้ป้าย
แม่น่าอยู่ ประตู
เขาเขียนว่า สู่ประตูล้านนา ใช่ไหมพี่โซ่
เยอะแสดงว่านาเยอะเป็นล้าน
คนละคนละนากัน
ล้านนาคืออะไรโซ่เป็นวัฒนธรรมใช่ไหม
ได้
แพร่น่านเชียงรายไม่เห็นมีเขียนพะเยาเลยวะ
เออ
ก็บอกว่าน่าน
ตั้งแต่มายังไม่
ไม่มีป้ายพะเยาสักอัน
ยังไม่เห็นป้ายพะเยาเลยนะ
เนี่ยขับเลยน่านไปก็จะเจอป้ายพะเยา
แต่น่านและเชียงรายเนี่ยมาเขียน
อืม
น่านแล้วก็พะเยา พะเยาเสร็จก็เชียงราย
และนู่นนะ
นี่ ต้องถามพี่เขา
นู่นไม่รู้
เอาน่านไม่อยู่ข้างนู่นนะ
นอนข้าง
ก็นะครับเมื่อกี้เราแวะนะครับหน้าศูนย์โตโยต้านะครับแนะนำเขาเรียก
ร้านอาหาร
ร้านอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็มีข้าวแกงด้วย อยู่อุตรดิตถ์นะครับหน้าศูนย์โตโยต้าก็เป็นร้านชื่อครัว อะไรสักอย่างจำไม่ได้ แบบ
ครัวอะไรนะพี่โซ่ครัวช้อนทองเหรอ
ปลาจ้อนทองหรืออะไรสักอย่างนึงก็อร่อยนะครับเป็น กะเพราไข่เยี่ยวม้าเย็นตาโฟนะครับต้มเลือดหมูอะไรพวกนี้นะครับเป็น
เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับ
อาหารที่อร่อยอยู่นะครับถ้าใครผ่านมาเส้น กันเรียกเส้นหลักนะครับก็อยู่ซ้ายมือนะครับ ขาเข้าอุตรดิตถ์นะครับ
ก็อุตรดิตถ์ไปแพร่ใช่ไหม
อร่อย
เส้นนั้น
ก็กะเพราไข่เยี่ยวม้าก็อร่อยนะครับเย็นตาโฟก็อร่อยนะครับครบเครื่องเย็นตาโฟ ราคาก็ไม่แพงนะครับถูกแล้วก็ มีหมูกระจกมีขนมหวานอะไรกินด้วยนะครับก็ผ่านมาก็ลองแวะดูนะครับ
หมดไปกี่บาทนะ
163 คนนะครับ
แล้วก็สั่งหลายอย่างด้วย
หลายอย่าง
163 คนก็400กว่าบาทอะเด็ก
แคบหมูด้วย
นะ163 คน
ก็400กว่าบาท
ไม่ใช่คนละ160โซ่ใช้สมองติดนึง เอาติดนึงพอทำเม็ดตัวพอนี่ไงอาร์ตแพะเมืองผี
แพ้เมืองผี นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาใกล้ถึงบ้านลูกค้านะครับเพิ่งเจอป้ายคำว่าพะเยานะครับ แล้วก็แพะเมืองผี ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดพะเยานะครับลูกค้าทุกท่าน นะครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ร้านเบลเลอร์เลย
มีรถไอ้นี่เหมือนเจ้านี่เลยวะ
ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เย็นแล้วนะครับ5 โมงจะครึ่งแล้วเราก็ดูเครื่องคร่าวๆก่อนนะครับว่าการวางบอร์ดนะครับหัวพิมพ์หรือว่าจุดต่างๆที่ต้องเปลี่ยนนะครับต้องแปลงนะครับว่าวางจุดตรงไหนบ้างนะครับเราก็วางแผนจะทำยังไงบ้างนะครับวันพรุ่งนี้นะครับในการแปลงเครื่องเป็น DX11 นะครับ วันนี้เราก็จะไปไหนก่อนไปหาข้าวกินหรือจะไปหาที่พักก่อน
จะไปซื้ออีบ็อกซี่ก่อน
จะไปซื้อ e-boxy ก่อนนะครับเพื่อมาอะไรนะ
ซื้อไปร้านก่อสร้าง
ครับผมก็เราเข้ามาในรถนะครับประมาณจะ10 นาทีแล้วตอนนี้ยังไม่ได้สตาร์ทรถนะฮะถ้าตายขึ้นมา <laughs> ใช่ไหมพี่โซ่ นะครับก็นี่ครับพี่โซ่นะครับตอนนี้กำลังเครียดนะครับตอนนี้คือจับโทรศัพท์อยู่ก็กำลังวางแผนอยู่ว่าตรงนี้นะครับบอร์ดตรงไหนเสียบตรงไหนนะครับก็ นะครับมือหนึ่งนะครับ40ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวไป เราจะไปหาซื้อบ็อกซี่ก่อนใช่ไหม
กลุ่มโลเฮานี่ก็ใช่มั้งใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ
ได้หมดอะ
ถ้าใช่
ไอ้พวกขายวัสดุไง
น่าจะใช่
ร้านวัสดุก่อสร้างก็มีธรรมดา
ที่ไหนอะ
จบเลยตันเลย
เดี๋ยวก็รู้หรอกเพิ่งเคยมา
อ้าวก็เนี่ย11 โลก็คือตัวเมืองนั่นแหละ
ก็ไปตัวเมืองก็ไปทีเดียวเลย
สตาร์ทรถก่อนนะจะได้เย็นๆนะ
เดี๋ยวจะหายใจก็ไม่ออก
ตั้งแต่สตาร์ทตั้งแต่ขึ้นมาแล้วแหละ
กูไม่ร้อนนะกูไปเครียดทำไม
สวัสดีครับตอนนี้ก็ถึงที่พักเรียบร้อยนะครับโรงแรมดีโฮเทลจังหวัดพะเยานะครับก็ตอนนี้ทีมงาน FixINK นะครับ the gang กำลังเก็บของกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราไปรีวิวที่พักให้นะครับด้านบน
ใช่ครับ
ว่าจะเอามาจีนะไหม
ก็เราเลือกห้องเป็น3เตียงนะครับ เลือกห้องเป็น3เตียงแล้วก็มีอาหารเช้าให้นะครับราคาก็อยู่ประมาณ 1,100 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายโรงแรมให้ดูนะเป็นโรงแรมเปิดใหม่นะครับก็เจอใน Google นะครับ
มึงก็ ครับจองไว้เปล่า
จองไปแล้วชื่อผมสุธี
รีวิวเลย
ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมห้องพักตอนโทรมานะครับบอกเขาว่าขอ3เตียงนะครับเพราะมา3คนนะครับเข้าห้องมานะครับเราไม่เห็นนะครับเราเจอแค่เตียงเดียว
ไหว้เราไหว้
เราเจอเตียงเดียวครับจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับเขาบอกว่ามันมีประตูอีกประตูหนึ่งนะครับซึ่งเปิดไปเนี่ยจะเจออีก2เตียงนะครับเราไม่เห็นครับนี่มันอยู่ข้างนี้นะครับนี่ครับมันมีประตูนี้อยู่นะอันนี้จะเป็นห้องน้ำอันนี้ที่นอนพี่โซ่ครับเนี่ยเขาบอกมันจะ มีประตูอยู่นะอะไรเงี้ยไปอีกประตูนึงมี2เตียงเราไม่เห็นเนี่ยเราก็เลยลงไปถามพนักงานครับหน้าแตกไปเลย ครับอันนี้ก็
นี่ก็นอนห้องน้ำ เตียงใหญ่
อีกห้องหนึ่งนะครับ
พี่ครับผมขอนั่งเล่น
2เตียง ทั้งหมด 1,100 บาทนะครับจังหวัดพะเยานะครับก็เป็นโรงแรมดีโฮเทลนะครับ นะฮะนี่ครับ2เตียง นะครับแล้วก็อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งห้องใหญ่
โบ
เป็นห้องใหญ่นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวพี่โซ่นอนตรงนี้นะครับอันนี้ก็ห้องน้ำนะครับก็โรงแรมเพิ่งเปิดใหม่นะครับสะอาดนะครับแล้วก็สวยนะครับใหญ่ด้วย
ตู้เย็น
ใช่ครับ ตรงนี้ก็เป็นทีวีนะครับมีชั้นวางเรียบร้อยนะครับ
ปลั๊กเพียบเลยผมก็เป็นโรงแรมใหม่
นะฮะ แต่หน้าแหกไปทีนึงนะ <laughs> เข้ามา3คนไม่มีใครเห็นประตูสักคนนะ
คุ้ม1,100
ก็เดี๋ยวตื่นเช้าพรุ่งนี้นะครับเราก็จะไปหาลูกค้านะครับประมาณ 7:30 น.นะครับร้านลูกค้าเปิดนะครับก็พรุ่งนี้ก็ที่โรงแรมเขาก็มีอาหารเช้าให้นะครับในราคา 1,100 บาทนะครับสำหรับ3คนนะครับห้อง
ถ้าไม่เอาข้าว600มั้ง
ก็วันนี้เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันบ๊ายบาย
อ่ะตัวผมเปลี่ยนตูดท้าย ถูกปะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่จังหวัดพะเยานะฮะ อันนี้ไม่ใช่ควันไฟไหม้นะฮะอันนี้หมอกนะครับมองไม่เห็นถนนไปแล้ว เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ของ ทางภาคเหนือนะครับก็มีหมอกปกคลุมนะครับ ก็อากาศดีครับ ไม่หนาวมากแล้วก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เดินทางนะครับตอนเช้าที่จังหวัดพะเยานะครับหมอก หนามากนะครับแต่ก็หนาประมาณ 80% ในกล้องมันจะตัด หมอกออกไปหน่อยหนึ่งครับแต่ว่าไกลๆก็ยังเห็นอยู่ จะมองไม่ค่อยเห็นต้นไม้นะครับ
ใสมาก ในกล้องอะใสมาก
บรรยากาศดี
ก่อนไม่ได้หรอ
ทำให้ คนอื่นหมดกำลังใจ
ตอนนี้หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับจากโรงแรมแล้วก็ตรงดิ่งมาบ้านลูกค้านะครับมาแปลงเครื่องนะครับ
จริงๆก็ตัดออกเลยเถอะสายมันยุ่ยอะ
ตอนนี้ก็เริ่มแปลงเครื่องDS11 นะครับก็ผ่านไปประมาณ 40% แล้วครับ
คิดว่าอะไรเนี่ย
ใช่ครับ 40% แล้ว
ดูมันเยอะจังวะ
โอ้ยเหลืออีกต้อง 60% นะ40
5% 5%เท่านั้น
<laughs> อะไรนะ 5%
5%
โอ้เราทำตั้งแต่เช้าแล้วนะ
5%
เริ่มทำพวกไอ้ฮาร์ดแวร์ก่อนนะครับก็คือพวกภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นแท้งสายพานนะครับแล้วก็สายแพรสายน้ำหมึกต่างๆนะครับท่อสายนะครับก็โดยช่างโซ่ผู้นำชาร์จนะครับเลือดไปแล้วนะฮะตอนนี้
พี่
อันนี้ก็พี่เอนะครับด้านซอฟต์แวร์ของบริษัท FIX INK
ทุกด้านหรือเปล่าอาร์ต
จำกัดมหาชนทั่วไทยฮะ
ใครพี่โซ่ผู้เป็นทุกอย่างเปล่า
อ๋อใช่เลย
ใช่เป็นทุกอย่างให้บริษัทเลยอะ
ใช่ใช่ จริงจริงครับเป็นภาระทุกอย่าง
เหลือเป็นอย่างเดียวเหลือเป็นเจ้าของ
อ๋อโอเคโอเคตอนนี้ก็เครื่องกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ประมาณ20
ยี่อ้าวเมื่อเช้าบอกว่า40แต่มันลดไป20ก็พักเที่ยงนะครับก็แวะ
ประมาณ 50%
หาข้าวกินก็ลูกค้
ลาดยาวเย็นแล้ว
กาม
าแนะนำมานะครับ เป็น ปูลิง
กาแฟเหรอ
เราจะมาดูตลก ถ้าทำไมนิดเดียวเองไม่ถึง500 เมตร
ก็ลูกค้าแนะนำมาเป็นร้านปูลิงคาเฟ่นะครับมีอาหารแล้วก็ อะไรนะ กาแฟ นะครับเครื่องดื่มต่างๆเดี๋ยวไปถึงร้านแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับปูลิงคาเฟ่นะครับจังหวัดพะเยาอำเภอภูกานยาวอะไรสักอย่าง
ภูกามยาว
ภูกามยาว
ไหนเขาเดินไปไหนกันน่ะ
ภูกาม ทางออกนี่เราก็จอดเสียบนี่ นะครับก็อำเภอภูกามยาว ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจคำว่ากามแปลว่าอะไรนะให้ดูหน้าพี่โต้ไว้นะ อุ้ย
เดินตรงไป เคยมา
ทำไมเขาชี้ไปทางนู้นน่ะ
มีทางออก
ไม่ใช่หมายถึงชี้ไปทางนู้น
ก็นี่ไง
ระยะเดินเข้าประมาณกี่กิโลนะ
5 โล จอดรถไว้5 โล โอ้ใหญ่เลยนี่
ใหญ่เลยแหละ
ใช่
สมกับที่
สวยดีนะ
ใช่ครับก็เขามีป้ายบอกอยู่นะครับว่า เป็นแลนด์มาร์คเขาว่าอย่างนี้นะฮะในอำเภอภูพิโตยาวนะครับ
ภูกามยาว
แห่ นั่นนายสิ
สวยอยู่อ่ะได้อยู่โซ่มันนี่น่ากิน ดีแล้วดี
นะครับซุ้มทางเข้าก็เหมือนค่ายบางระจันนะครับ
ใช่เหรอ
พูดดังไม่ได้เดี๋ยวจะโดนเขาตีหัว ไม่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไรได้อยู่แปลว่าไม่ได้
มีตามสั่งอันนี้ตามสั่ง
เตี๋ยวเรือ
ดูตามสั่งว่าเขามีอะไรบ้าง
เตี๋ยวเรือไหมล่ะเมื่อกี้เลยกินน้ำสั่งเหรอ
เยอะจะสั่ง ตัวอะไรนี่
อื้อหือยาวไปยันนู่น
นี่คืออะไร
เนื้อผัก
คืออะไร
ผักปังไม่รู้จัก ก็ต้องลอง ผักปังยักษ์ด้วย
เฮ้ยอันนี้มันราดข้าวนะ
ราดข้าวที่ไหนอ่ะ
ก็นี่เขียนราดข้าวนี่
ไปยัง
เออเลยวะ อะไรนะ ยังไม่ได้กินเลย